ดูคนให้ถูก แต่อย่าดูถูกคน เป็นบทความดีๆที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ในโลกนี้มีคนเก่งมากมาย แต่คนเก่งที่ไม่มีคุณธรรม ก็มีไม่น้อย เพราะเอาแต่คิดว่าข้าเก่ง ข้าแน่ ทุกคนต้องยอมรับในความคิดของข้า เป็นคนเก่งนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่แค่เก่งมันยังไม่ดีพอ ต้องรู้จักวางตัวด้วยค่ะ ชีวิตคนบางที ต้องเลี้ยวบ้าง อ้อมบ้าง จะตรงไปข้างหน้าตลอดมันก็ไม่ได้ โบราณว่า ขุนเขาตั้งอยู่ไม่เปลี่ยน ก็ให้เปลี่ยนเส้นทาง เส้นทางไม่เปลี่ยนแปลงตามนักเดินทาง นักเดินทางก็ต้องรู้จักเลือกเดินเอง ขอแค่เป็นทางอันถูกควร อ้อมบ้างก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย น้ำสามารถไหลไปรวมกัน จนเป็นมหาสมุทรได้ ก็เพราะสามารถหลบหลีกอุปสรรค รู้จักลดเลี้ยว รู้จักอ่อน แข็ง ตามสถานการณ์ คนเก่งจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ บางครั้งก็ต้องรู้จักทำตัวให้เหมือนน้ำ อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง แล้วเที่ยวไปตัดสินคนนั้นคนนี้ ยิ่งสูงเท่าไหร่ ยิ่งต้องโน้มตัวลงให้ติดพื้นเท่านั้น ทุกคนล้วนมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน มีความเป็นคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน ก็อย่าไปเที่ยวดูถูกใคร ห้าหลักความจริงของชีวิต ข้อที่หนึ่ง โลกนี้มีความไม่ยุติธรรมอยู่มาก ไม่ต้องคิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงมัน สิ่งที่คุณควรทำก็คืออยู่กับมันให้ได้ แล้วรู้จักใช้ประโยชน์จากมันให้เป็น ข้อที่สอง โลกไม่สนเกียรติ หรือศักดิ์ศรีของคุณ คนอื่นก็ดูแค่ความสำเร็จที่คุณมี ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ อย่าเรียกร้องให้ใครๆต้องให้เกียรติคุณ เพราะยิ่งคุณแสดงออกเท่าใด ก็ยิ่งไม่เกิดประโยชน์ใดๆสำหรับคุณเลย ข้อที่สาม คุณเรียนจบแค่มัธยม คุณไม่มีทางเป็น ซี อี โอ นอกเสียจากคุณจะคว้าตำแหน่ง ซี อี โอ มาไว้ในมือ เมื่อนั้นไม่มีใครสนใจหรอกว่าคุณจะจบมัธยม ข้อที่สี่ ในขณะที่คุณเผชิญกับความยุ่งยากที่คนอื่นสร้างขึ้น อย่าได้ปรักปรำกล่าวโทษ คุณต้องยืนหยัดขึ้นอีกครั้ง และเริ่มต้นใหม่เสมอทุกครั้งที่ล้มลงไป ข้อที่ห้า อย่าพูดถึงคนอื่นลับหลัง โดยเฉพาะลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายลับหลัง เพราะมันจะกลายเป็นว่าเราเองที่โยนความผิดพลาดให้กับคนอื่น และเราก็ไม่ได้พัฒนาอะไรให้ดีขึ้นมาเลย